คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวีรกรรมของสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ทหารนะครับสัตว์ที่ทหารเรานำมาใช้เราจะเรียกว่าล่อล่อก็คือม้าผสมกับลาออกลูกมาเป็นล่อทางทหารนี่เราก็ใช้ล่อนี่แหละครับในการขนเสบียงหรือว่าขนสัมภาระต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยุทธปัจจัยทางทหารนะครับเราก็จะใช้ล่อนี่ขนในการขึ้นกับภูเขาที่สูงชันนะครับภูเขาที่ชันพื้นที่ที่ยากลำบากการที่ทหารเราจะลำเลียงขึ้นไปนี่มันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะครับเราก็ใช้ล่อเพราะว่าล่อนี่เป็นสัตว์ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมากภูเขาจะชันแค่ไหนเขาก็ปีนขึ้นได้และนอกจากจะมีความแข็งแกร่งแล้วนะครับล่อนี่ยังมีความฉลาดนะครับไม่ตกใจกลัวเสียงปืนเสียงระเบิดเพราะว่าได้ผ่านการฝึกมานะครับล่อนี้ก็จะมีอยู่ที่กองพันสัตว์ต่างที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับในวันที่15เดือนตุลาคมพ.ศ. 2530 ในสมรภูมิบ้านร่มเกล้านะครับการรบที่บ้านร่มเกล้าครั้งนั้นนะครับก็ทหารพรานค่ายประองชัยก็ได้มีคำสั่งให้เข้าตีครั้งใหญ่ก็เรียกว่าตามแผนยุทธการถ้ำวินดงนะครับแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปเข้าโจมตีครั้งใหญ่ในครั้งนั้นนะครับก็ทหารพรานค่ายประองชัยก็ได้รับการสนับสนุนล่อจากกองพันสัตว์ต่างนะครับจากอำเภอแม่ริมนี่แหละเพื่อที่จะมาขนสัมภาระไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นไปให้กับนักรบของเราที่อยู่เกาะติดฐานอยู่นะครับบนใกล้ๆเนิน1428นั่นแหละเพื่อที่จะให้อาวุธให้มันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เข้าโจมตีนะครับซึ่งล่อนี่นะครับกองพันสัตว์ต่างก็ได้นำมาจำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่าประมาณเกือบ50ตัวน่าจะได้นะครับเพื่อมาสนับสนุนในครั้งนั้นโดยเอามาไว้ที่ฐานบก.บ้านแพนนะครับฐานบก.บ้านแพนของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนี้เป็นฐานบก.ส่วนหน้านะครับตั้งอยู่ห่างจากเนิน1428เพียง900เมตรเท่านั้นเองล่อจากกองพันสัตว์ต่างอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี้ก็ได้เข้ามาอยู่ที่ตรงบก.ของเรานี่แหละครับเพื่อที่จะนำสัมภาระสิ่งของหรือว่าสป.ที่เราเรียกเนี่ยขึ้นไปสนับสนุนส่วนหน้าบนเนิน1428แต่ก่อนที่ล่อจะได้นำสัมภาระสิ่งต่างๆเนี่ยขึ้นไปที่เนิน1428เพื่อสนับสนุนทหารพรานชุดที่อยู่จะเข้าโจมตีนะครับปรากฏว่าวันนั้นนะครับคือวันที่15ตุลาคมพ.ศ. 2530 ทหารลาวก็ได้ยิงโจมตีฐานบ้านแพนอย่างหนักหน่วงรุนแรงด้วยปืนใหญ่นานาชนิดนะครับหลายขนาดแล้วก็ยิงจรวดด้วยจรวดยิงโจมตีด้วยจรวดขนาด122 มม.นะครับเสียงปืนเสียงระเบิดนี่โอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวเลยเขายิงแหวกอากาศมาลงตกรอบๆฐานบ้านแพนนี่ไม่รู้กี่ลูกนะครับสนั่นหวั่นไหวเต็มไปหมดเลยนะครับและก็มีลูกปืนใหญ่บางลูกนี่ตกลงไปในฐานตรงที่ล่อเราเอาล่อไว้เนี่ยครับตรงที่ล่อเรามาเตรียมที่จะขึ้นรับสัมภาระสิ่งของที่จะเอาขึ้นไปที่เนินนะครับปรากฏว่าระเบิดตูมด้ามตูมด้ามตูมด้ามหลายลูกเลยนะครับปืนใหญ่จากทหารลาวทำให้ล่อของเราที่เตรียมที่จะขนสัมภาระขึ้นไปนะได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเลยครับและก็เสียชีวิตไปถึง16ตัวด้วยกันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าวีรกรรมของกองพันสัตว์ต่างในวันนั้นนะครับในการรบที่บ้านร่มเกล้าในปี 2531 ในปี 2530 และ 31 หลังจากที่ปืนใหญ่ลงสนั่นหวั่นไหวทำให้ล่อเราเนี่ยเสียชีวิตไปถึง 16 ตัวนะครับและบาดเจ็บอีกจำนวนมากส่วนที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บก็มีอีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับเมื่อเสียงปืนใหญ่ถล่มอยู่เป็นชั่วโมงนะครับตอนนั้นทหารลาวยิงถล่มอยู่เป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าโชคดีนะครับที่ระเบิดได้หลายลูกที่ตกในฐานของทหารพรานของเรานะตรงบก.บ้านแพนมันไม่ระเบิดมันระเบิดไม่กี่ลูกเองตรงตกลงกลางฐานนะครับซึ่งถ้าระเบิดนั้นก็อาจจะสร้างความสูญเสียอีกจำนวนมากนะครับเพราะว่าที่ฐานบ้านแพนก็เป็นทหารพรานของเราอยู่จำนวนมากเลยนะครับเราก็ตั้งบังเกอร์ทำ ซุ้มอยู่ทำบังเกอร์อยู่รอบๆฐานบก.นะครับก็ปืนใหญ่ก็ลงห่างฐานนั่น20 เมตร10 เมตร20 เมตร30 เมตรสนั่นหวั่นไหวเลยนับชั่วโมงนะครับที่ทหารลาวยิงโจมตีหลังจากที่ปืนใหญ่และก็จรวดของทหารลาวหยุดยิงไปแล้วนะครับภารกิจของล่อก็คือทหารพรานจู่โจมจากค่ายประองชัยก็เป็นผู้ที่บังคับล่อขึ้นไปนะครับก็นำสัมภาระพวกอาวุธกระสุนต่างๆที่จะนำไปสนับสนุนบนเนิน1428นะครับอยู่ใกล้ๆเนินที่ทหารพรานเราเนี่ยไปวางตัวเรียกว่าเกาะติดนะครับฝังตัวเกาะติดอยู่ใกล้ๆเนินนั้นเพื่อที่จะเข้าโจมตีก็ล่อของเราก็นำสัมภาระขึ้นไปนะครับแม้ว่าจะถูกถล่มหนักส่วนตัวที่ไม่ได้รับบาดเจ็บและก็ไม่ได้เสียชีวิตก็ต้องทำงานต่อไปเหมือนทหารเราเลยนะครับโดยทหารพรานจู่โจมจากค่ายของชัยนี่เป็นคนที่บังคับล่อเป็นคนที่นำล่อขึ้นไปนะครับก็นำสัมภาระใส่ล่อไปนะครับแล้วก็เดินไปตามทางเล็กๆขึ้นเขาไปนู่นแหละครับขึ้นหน้าขึ้นเรียกว่าภูเขาที่ชันๆประมาณ75องศาเนี่ยล่อก็ขึ้นได้นะครับก็เดินแล้วก็บังคับล่อให้ขึ้นไปเพื่อที่จะนำ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะขึ้นไปเสริมเนี่ยให้ไปถึงชุดที่จะเข้าตีเนิน1428บนภูเขาสูงให้ได้นะครับขณะที่ล่อของเราเนี่ยกำลังเดินทางไปนะครับกำลังทหารพรานกำลังนำไปเนี่ยทหารพรานของเราชุดที่เดินนำหน้าก็เป็นชุดเรียกว่าลาดตระเวนหน้านะครับก็ต้องระวังด้วยว่าจะมีการถูกซุ่มโจมตีหรือเปล่านะครับแล้วก็มีชุดระวังหลังนะครับแล้วก็มีชุดที่คุ้มวางเรียกว่าคุมหรือว่าเป็นผู้ที่บังคับล่อเนี่ยขึ้นไปนะครับก็เดินไปตามทางเรื่อยๆเรื่อยๆชันเขาชันปีนหน้าผาชันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับทหารลาวก็ยิงปืนใหญ่มาตลอดเวลาเลยครับเสียงลูกปืนใหญ่แหวกอากาศลงมาระเบิดตูมตูมตกข้างหน้าบ้างนะครับตกข้างๆหุบเขาข้างๆบ้างแล้วก็ตกข้างหลังบ้างนะครับก็ห่างไปเป็นหลายร้อยเมตรเหมือนกันนะครับที่ปืนใหญ่ลงนะครับระเบิดก็จะเบิดตูมตูมนะครับในขณะเดียวกันล่อของเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าลูกปืนเนี่ยมันก็ตกห่างหลายร้อยเมตรอยู่นะครับ แต่เสียงมันก็ดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับล่อก็ไม่ได้ตกใจเพราะว่าทางกองพันสัตว์ต่างจากอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาฝึกมาดีนะครับเขาฝึกเขาสอนมาดีเรียกว่าเสียงปืนใหญ่เสียงระเบิดยังไงล่อของเราก็ไม่ได้ตกใจนะครับก็ยังทำหน้าที่ ทำการบรรทุก สัมภาระบนหลังแล้วก็ปีนเขาที่ชันขึ้นไปนะครับ ขนาดเราทหารพรานเราเดินตัวเปล่ายังยากลำบากแล้วนะครับอันนี้ล่อต้องบรรทุกสิ่งของบนหลังแล้วก็ต้องเดินขึ้นเขาที่ชัน 70-75 องศาอย่างนี้นะครับก็ถือว่าล่อนี้มีความสำคัญมากแล้วก็เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากแถมยังฉลาดอีกนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะถูกยิงระเบิดจากปืนใหญ่มาลงใกล้ๆระเบิดตูมตูมเขาก็ยังไม่ได้ตกใจเขายังเดินต่อไปนะครับในที่สุดนะครับก็ผ่านวิกฤตจากลูกปืนใหญ่ของทหารลาวที่ยิงมานะครับตกด้านหน้าด้านหลังด้านข้างส่วนมากจะตกลงหุบนะครับเพราะว่าทางที่เดินไปเนี่ยมันจะเป็นภูเขาที่เป็นสันมีดเป็นภูเขาที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับมันก็จะตกมาระเบิดตูมตูมอยู่ในหุบมันก็จะไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่นะครับเมื่อล่อนี่สามารถนำสัมภาระหรือว่าสป.ขึ้นไปถึงชุดทหารพรานที่อยู่หน้าแนวนะครับที่จะเข้าตีก็เอาสัมภาระลงเรียบร้อยนะครับครับจากนั้นก็นำล่อกลับมานะครับเพื่อที่จะในเวลาต่อมานะทหารพรานจู่โจมค่ายธงชัยก็จะเข้าตีครั้งใหญ่ต่อไปนั่นเองนะครับก็นำวีรกรรมของล่อหรือว่าสัตว์เป็นสัตว์ทางทหารเอามาใช้นำมาเล่าสู่กับ FC ฟังนะครับให้ FC ได้รับรู้รับทราบว่านอกจากทหารเราจะมีการรบแล้วนะครับสัตว์ก็ยังช่วยรบได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขสงครามนะครับประเทศไทยเราก็มีทั้งสุนัขสงครามนะครับมีหมาลาดตระเวนหรือว่าสุนัขลาดตระเวนสุนัขจับเชลยนะครับสุนัขกวาดทุ่นระเบิดนะครับก็มีนะครับมีหมดเลยนะครับ แล้วก็การลำเลียงสป.ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นไปที่ภูเขาที่สูงชันด้วยความยากลำบาก เราก็ใช้ล่อนะครับ เราก็ใช้ล่อนี่แหละในการบรรทุก ซึ่งวีรกรรมของ หน่วยล่อหรือว่าหน่วยทหาร กองพันสัตว์ต่างนี้จะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับจริงๆแล้วนะครับหลายๆสมรภูมิที่เราไปรบมาในพื้นที่ยากกันดารในพื้นที่ชันในพื้นที่ ยากลำบากภูเขาสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อุบลก็เช่นกันนะครับ ก็จะมี การนำล่อจากกองพันสัตว์ต่างนี้ขึ้นไปสนับสนุนพวกเราในการขนสัมภาระสิ่งของขนสป.จำเป็นขึ้นไปส่งพวกเราในแนวรบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับวีรกรรมของกองพันสัตว์ต่างจากอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือกองพันล่อนี่แหละครับก็ทบทวนอีกนิดนึงนะครับล่อก็คือม้าผสมกับลาออกลูกมาก็จะกลายเป็น ล่อนะครับมีความแข็งแรงแข็งแกร่งฉลาดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องราว ของล่อที่เราได้พบไปเจอมาในสงครามบ้านร่มเกล้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณนะครับ